นะครับ แต่ละ ท่านก็จะมีมุมมองในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับ NBS มาเล่าให้เราฟังนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าที่อาจารย์อัญชนาพูดตอนที่ก่อนที่จะมาเข้า session เนี้ย เราก็จะเริ่มรู้จักคำว่า NBS เนี่ยคืออะไรนะครับเท่าที่ผมนั่งฟังเนี่ยครับผมก็จะจับใจความได้ 2-3 ประเด็นอันที่หนึ่งเป็นประเด็น concept ใหม่เนาะ concept ใหม่ concept ใหม่ที่ on top กับ concept เก่า แต่ว่า ผมก็นั่งสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างกับไอ้ที่ผมเคยรู้จักยังไงนะ อย่างเช่น อาจารย์สาวิตอาจารย์พูนพิภพก็ทำเรื่องป่าไม้ทำเรื่องเกษตรมาเยอะแยะ แล้วมัน อยู่ดีๆ มันมี concept เรื่อง nature based solution แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราได้คำตอบว่าอ๋อไอ้ nature based solution เนี่ยมันมี เหมือนกับ standard เนาะมันมีต้องมาทำให้ครบมุมอะครับถึงจะได้ชื่อว่าเป็น nature based solution ที่อาจารย์อัญชนาบอกว่ามันมี8ประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็ เราเข้าใจกันแล้วนะครับว่ามันต้องเหมือนกับคิดใหม่หน่อยนะครับ on top กับสิ่งที่เรามันมีอยู่นะครับให้ครบมุมนะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นที่ ได้เรียนรู้นะครับ อันต่อไปก็คือเราก็จะได้เห็นว่า พอเราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เนื่องจากว่า NBS มันเป็น concept ใหญ่มาก เราต้องมาคิดเหมือนกับแปลนิดนึงอะครับ แปลให้มันเข้ากับบริบทของแต่ละหัวข้อของแต่ละเรื่อง วันนี้ครับเราก็จะมีเรื่องของ Blue Carbon นะอาจารย์มาเวอร์ชันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ coastal เป็นเรื่องของป่าชายเลนเป็นเรื่องของ Blue Carbon อาจารย์พูนพิภพก็จะมา เล่าให้ฟัง NBS ในบริบทของเกษตรนะครับ แล้วก็อาจารย์สาพิษก็จะเป็นบริบทของ ป่าไม้ แล้วก็ คนที่นั่งสุภาพสตรีคน มุมโน้นนะครับ ก็จะเป็นคนที่เอา concept ทั้งหลายเนี่ยไปทำให้มันเกิดในความเป็นจริงไปขับเคลื่อนนะครับ เราอยู่ที่กรมการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศก็จะเห็น concept เยอะๆแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เอาพวกนี้ไปขับทั้งในทาง policy ทั้งในเชิงการใช้จริง อันนี้ก็จะเป็น คนที่จะบอกว่า NBS มัน work ไม่ work นะครับนี่เราจะมองครบมุมเลยครับวันนี้นะครับ ผมจะ ขออนุญาตไม่แนะนำแล้วเนาะเพราะว่าท่านผู้อำนวยการแนะนำไปแล้ว ก็จะขออนุญาตเชิญอาจารย์อัญชนารอบนี้เรามี 20 นาทีครับว่าในแต่ละ บริบทของเรื่องนี้เรา ใส่เรื่อง NBS เข้าไปตรงไหนบ้างยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ ตอนที่ตัวเองทำงานเรื่อง blue carbon เนาะก็ยังไม่เข้าใจ NBS เหมือนกัน ถามว่าวันนี้เข้าใจ NBS หรือยังเข้าใจ NBS ดีขึ้น แต่ถามว่าโครงการที่เราจะทำเนี่ยมันเป็น NBS หรือยังยัง ห่างไกลมากเลยนะคะ อย่างที่เรียนอยากให้ทุกคนสบายใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์มัน evolve ไปเรื่อยๆนะมันพัฒนาไปเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรตายตัว หน้าที่ของเราก็เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็อาจจะถามตัวเองว่ามันใช่ไม่ใช่ มันเหมาะกับประเทศไทยหรือเปล่า เราไม่จำเป็นจะต้องไป adopt ทุกคอนเซ็ปต์มานะคะ ให้เกิด awareness แล้วบอกว่ามันใช่ไม่ใช่ คราวนี้มาดู blue carbon ค่ะ ตัวเองได้ยินคำว่า blue carbon ตอนปี 2010 ที่ตัวเองจัดงานประชุมหญ้าทะเลโลก ตอนนั้นเรา host ที่ภูเก็ต กับที่ตรัง เป็นความท้าทายมากเลยนะคะ เมื่อ 2010 อันนี้กี่ปีมาละ 14 ปีนะคะ ครั้งแรกเลยได้ยิน แล้วก็ในวงนั้นเขาก็คุยกันเอ้ย blue carbon น่าสนใจเรื่องนี้มีความสำคัญและจำเป็น ก็อ่านหนังสือค่ะ นักวิจัยอย่างเราเริ่มต้น literature review สำคัญมาก ก็ไปอ่านหนังสือ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันเรื่องของ blue carbon นะคะ แล้วก็เช่นเดิม เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสของประเทศไทย เพราะความหลากหลายทางชีวภาพ ฐานทรัพยากรเรานิ่งมาก ต่างประเทศไม่มีทรัพยากร แต่ยังอุตส่าห์มาศึกษาเรื่องของ blue carbon นะคะ คราวนี้ทำความเข้าใจบอกว่าทุกอย่างมัน connected เราไล่มาจากป่าบกนะคะ ไล่มาเป็น fresh water ไล่มาเป็น mangrove ไล่มาเป็นหญ้าทะเล สาหร่ายทะเล แล้วก็ปะการัง อันนี้เป็นภาพของ carbon flux ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น ไล่มาเลยคาร์บอนใน atmosphere ลงมาละลายลงมาสู่ในน้ำเพราะก็จะมีคาร์บอนละลายอยู่ในน้ำ ตอนแรกที่เราคุยกันเนี่ยเรื่องของ global warming เขาก็บอกว่า ocean acidification เคยได้ยินคำนี้เนาะน้ำทะเลเป็นกรดเอาแย่แล้วปะการังฟอร์มไม่ได้ปะการัง skeleton ไม่ทำงานนะคะ ก็จะมีภาพตรงนี้เข้ามา คราวนี้เกิดอะไรขึ้นเราในฐานะคนทำสาหร่ายหญ้าทะเล ป่าชายเลน เราเป็น primary producer เราเนี่ยน่าจะเป็นพระเอกของเรื่อง ในการที่จะช่วยกันดูดซับนะคะ ดูดซับมาแล้วยังไงต่อสะสม สะสมในรูปแบบไหนได้บ้าง สะสมในตะกอนดิน biomass เราน้อยมาก เราปฏิเสธไม่ได้ เราสู้ป่าเลนไม่ได้ ป่าเลนก็ biomass มากมายมหาศาลเขากักเก็บวันถ้าเรามองมุม blue carbon เนี่ย ป่าเลนยิ่งใหญ่สุดละศักยภาพมากมาย พูดคำว่า ecosystem service ป่าเลนก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ทุกระบบนิเวศ connected มีความสำคัญ คราวนี้คาร์บอนมาจากไหนอีก มันมีคำสองคำค่ะ ที่อยากจะถือโอกาสคุยก็คือคำว่า allochthonous กับ autochthonous เป็นคาร์บอนที่อาจจะมาจาก terrestrial ecosystem หรือเป็นคาร์บอนที่มาจากระบบนิเวศของตัวเขาเองนะคะ คราวนี้คำถามง่ายๆเลยในบริบทประเทศไทย เรารู้หรือเปล่าว่าซอสคาร์บอนที่สะสมเนี่ยมาจากไหนบ้าง เราควรจะต้องมีความรู้เรื่องนี้ เพราะถ้าเรารู้ว่ามันมาจากตรงไหน มีปริมาณเท่าไหร่ การที่จะช่วยในการวางแผนการจัดการ restoration สำคัญและจำเป็นมาก conservation สำคัญและจำเป็นมากนะคะอันนี้แค่อยากจะโชว์ภาพให้เห็นว่าทุกอย่าง connected Blue carbon เราเป็น coastal ecosystem แหล่งมาจากไหนบ้างนะคะ แล้วก็พระเอกของเรื่องทั้งหมดก็น่าจะต้องยกให้ mangrove forest เขา Zoom in งานวิจัยวันนี้เราทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะ เราเริ่มต้นจากการที่เราเป็น field biology นะคะ เราก็ทำงานวิจัยไปวางลาย transect ดูปริมาณเปอร์เซ็นต์ coverage นู่นนี่นั่น ได้ small scale ทำอย่างนั้นตอบโจทย์ไม่ได้ จะต้องขยายหน้างาน วันนี้มีภาพของ remote sensing มี UAV เกิดขึ้นนะคะ มีการพยายามทำความเข้าใจว่า carbon source เนี่ยอยู่ตรงไหนได้บ้าง ศักยภาพในการกักเก็บเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานงานวิจัยที่ตัวเองทำกันอยู่ ถ้าเราวิเคราะห์ให้ใหญ่ขึ้นกลับไปภาพเมื่อกี้ เราอยากเห็น connectivity เราอยากเห็น source เราอยากเห็น demonstration site sub demonstration site ที่ให้เห็นภาพของปริมาณของคาร์บอนแล้วก็ connect กันยังไง จาก terrestrial ไล่ลงมาจนถึงภาพของ marine ecosystem นะคะ อันนี้เราเล่าไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเรามีภาพในลักษณะอย่างนี้อยู่ แล้วเราคิดว่าเราจะช่วยกันเติมเต็มอะไรได้บ้างนะคะ ก็ไม่ต้องลงรายละเอียดกัน งานวิจัยเขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะ ในสเกลโลกอย่างที่เรียนเนาะ มีการศึกษาเรื่องของ mangrove mangrove เป็นฮีโร่มาก แล้วก็บอกว่าศักยภาพมีเท่าไหร่ ภาพพวกนี้มีการศึกษาอยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะมีตัวเลขกันอยู่บ้าง แต่จะถามก็คือว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ย ถ้าเราจะต่อจิ๊กซอว์ให้ไปใช้ในเชิง policy เนี่ย เราต้องการอะไรบ้าง เราบอกว่านักวิจัยเรามีความพร้อมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการวิจัยอันหนึ่งเรื่องของป่าชายเลน มีภาพ concept MBS ที่ทำงานกันในหลาย ๆ ที่นะคะ ว่าด้วยเรื่องของ blue carbon เลย หลัง ๆ เนี่ยจีนมาแรงมากเลย ศักยภาพของจีนแรงมากเลย แล้วเขาก็เติมเพิ่มไปอีก ตอนแรกเราภาพของ Ecosystem วันนี้พูดเรื่องอะไร พูดเรื่องของ Seaweed Farming Seaweed Farming ภาพของ E Asia ในภาพของญี่ปุ่น เกาหลี จีน เขามีธุรกิจเรื่องของการเพาะเลี้ยงสาหร่าย เขาพยายามดึงเข้ามาว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันกักเก็บคาร์บอนได้ อันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่เกิดขึ้น ถอยกลับมาในประเทศไทยเรา Seaweed Farming อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เราก็มี Seaweed Coastline อยู่เช่นเดียวกันดังนั้นก็อาจจะเป็นอีก gap หนึ่งที่ยังไม่ได้มีการศึกษากันสักเท่าไหร่นะคะ ใช้ไวๆที่จะให้เห็นภาพ อันนี้เป็นงานวิจัยที่เราทำกันอยู่ เพื่อจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักวิจัยไทยนะคะ เราทำกันอันนี้เป็น network ที่เราทำงานใน Southeast Asia แล้วเราก็ไปชวนเพื่อนในฝั่งอินเดียเข้ามาทำงาน เพื่อจะวิเคราะห์ถึงศักยภาพแล้วก็ need ที่จะเกิดขึ้น หากเราต้องการช่วยกัน identify ปริมาณของ blue carbon นะคะ เราทั้งทำทั้งในภาพของ mangrove แล้วก็ seagrass เราไฮไลท์นิดนึงตรงพื้นที่ว่าเรามีลิบง ซึ่งเป็น area base ในการศึกษาวิจัยของเรา ตอนที่เราทำงานนะคะหญ้าทะเลยังไม่หายไป วันนี้ หญ้าทะเลนี่บาดเจ็บสาหัสมาก restoration ไม่ได้ง่าย เราถามถ้าเราถามในมุมของคาร์บอน เรา lose คาร์บอน เราสูญเสีย biodiversity มันจะกลับมาที่ตรงนี้ค่ะว่า threat เราต้องจัดการ threat กันยังไง เพราะถ้าเรามีพลังถึงแม้เรา restore แค่ไหน ถ้าเราไม่บริหารจัดการ threat ก็ไปไม่ได้นะคะ อันนั้นอาจจะเป็นมุมหนึ่งในภาพของ conservation nature based solution ทั้งหมด ว่าจะต้องมีภาพของการบริหารจัดการ threat ที่เกิดขึ้น อันนี้แค่ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพในบริบทของนักวิจัยไทย ที่เราไปช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ให้กับที่อื่น ๆนะคะ เราเชื่อว่าเราสามารถเป็น leading role ได้ในเรื่องของ blue carbon scale เล็กๆ กลับมาทำงานที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นภาพของการ scanning ศักยภาพของหญ้าทะเลนะคะ ในการกักเก็บคาร์บอนที่บอกว่าเป็น blue carbon เมื่อกี้อย่างที่เรียนเรามีคำว่า uncertainty สูง เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีการ scanning ในบริบทของประเทศไทยว่า ปริมาณของคาร์บอนที่สะสมอยู่เนี่ยมันมีเท่าไหร่ แน่นอนเราเห็นภาพชัด ประเทศไทย coastline เรา Gulf of Thailand นะคะ เป็นแบบหนึ่งอันดามันเป็นแบบหนึ่งอันดามันข้างบนอันดามันข้างล่างนะคะ ตัวหญ้าทะเลทรัพยากรเรา associate อยู่กับป่าชายเลนมั่ง associate อยู่กับตัวของปะการังบ้าง ศักยภาพในการกักเก็บก็ไม่เท่ากัน ถ้าพื้นที่ของหญ้าทะเลถูก threat เข้ามา stability ในการกักเก็บคาร์บอนก็ไม่ได้อีกนะคะ พวกนี้เป็นฐานข้อมูลที่เรามีเพื่อที่จะบอกว่าปริมาณมันเป็นเท่าไหร่ ให้ความมั่นใจกับนักวิจัยไทยได้ว่าเรามีศักยภาพเพื่อจะบอกว่าเอางานวิจัยพวกนี้จิ๊กซอว์ขาดตรงไหน กลับไปที่เดิมค่ะ ขอย้ำอีกทีเพื่อจะไปเติม NDC ให้กับประเทศนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างนะคะ ที่เราบอกว่าเรารีวิวเข้ามา เพื่อนๆต่างประเทศเราสามารถ lead out เราบอกว่าเราสามารถยกมือแล้วเป็น leading role ใน Southeast Asia ได้นะคะ เพื่อจะให้เห็นถึงศักยภาพในเชิงพื้นที่ว่า hotspot biodiversity เรื่องของ nature based solution เนี่ยประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็น leading role ใน region ได้ เพราะฐานทรัพยากรมันอยู่ตรงนี้กันทั้งนั้นนะคะ อาจจะถือโอกาสไปเร็วๆนะคะ มีตัวเลขบางตัวเลขแต่อาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดกัน แต่อยากให้เห็นว่าศักยภาพนักวิจัยไทย ข้อมูลพวกนี้ที่เรามีเนี่ยเราสามารถ underline ตัวเลขสำคัญสำคัญที่จะเอาไปตอบโจทย์ให้กับประเทศได้นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะมองอีกนิดเดียวค่ะ ภาพพวกนี้ถ้าเราไม่ทำ VERA VCS เก็บเพื่อนบ้านเราหมดแล้ว โชคดีว่าเรามีอบก อบกเป็น mechanism ที่สำคัญมากๆ เขาไปพัฒนาโครงการว่าด้วยเรื่องของคาร์บอนเครดิต เยอะปริมาณมากมายมหาศาล นะคะ ของเราประเทศไทยเนี่ยด้วยกลไกอะไรหลาย ๆ อย่าง โครงการใหญ่ ๆ ก็ยังไม่สามารถลง แต่ด้วยศักยภาพของคำว่า blue carbon เนี่ย เพื่อนอาจจะสนใจเรา เราในบริบทเจ้าบ้านจะช่วยกันทำยังไง ให้ตรงนี้เนี่ยมันยั่งยืนนะคะ การศึกษาวิจัยนะคะ อันนี้เป็นภาพของต่างประเทศเช่นเดียวกันคอนเซ็ปต์เวล่าใกล้บ้านนิดนึง zoom in ลงไปเลย อันนี้ที่พม่านะคะ ก็สามารถ estimate ได้ว่าศักยภาพของแมนโกรฟเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่เราทำเมื่อกี้อย่างที่เรียนนะคะ ใช้ T-World ออกมามี T-World Premium ศักยภาพของเราเป็นเท่าไหร่นะคะ โอกาสของเราเป็นเท่าไหร่ แต่นี่เราไม่เคยนั่งคุยกันจริงจัง แล้วก็วางแผนเชิงรุกจริง ๆ ว่าถ้าเกิดเราต้องการปริมาณของคาร์บอนเยอะ พื้นที่วิธีการบริหารจัดการจะต้องเป็นยังไง mechanism เราจะต้องมีอะไรเติมเข้าไปอีกได้บ้างนะคะ สุดท้ายถ้าเราอยากจะชวนกันคุยนะคะมันเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ อันนั้นเป็น biodiversity net gain ที่ยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ ภาพตรงนี้เราทำงานกันมา เราคุยเฉพาะมุมของคาร์บอน แต่ biodiversity net gain ซึ่งเป็นหนึ่งใน nature based solution แล้วมี value มาก ๆ ก็ควรจะต้องถูกดึงออกมา แล้วมี dialog กันจริงจังเช่นเดียวกัน แล้วอาจจะต้องกลับไปบอกว่าคุยกับ private sector วันนี้ คุยกับเซ็ตวันนี้ มีความเป็นไปได้ไหมหันมาแล้วก็ช่วยกัน underline เรื่องของ nature based solution นะคะ เพื่อเป็นภาพนอกจาก CSR ทั่วไปแล้วเนี่ย มันมีคอนเซปต์อย่างอื่นที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ นอกจากได้เรื่องของ climate change แล้ว ก็ยังจะได้เรื่องของ biodiversity แล้วก็ ecosystem service economic value อื่นๆนะคะ อันนี้อาจจะบอกว่าชวนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ตัวเองพยายามขึ้นโครงการไม่ง่ายเหมือนกัน ใช้พื้นที่ที่วิทยาเขตปัตตานี เป็นนากุ้งร้างนะคะ แล้วก็คุยกันกับ stakeholder ทั้งหลาย นะคะ ใช้พื้นที่แค่นี้เอาตัวอย่าง demonstration site ขึ้นมาให้ได้ก่อน แค่คุย dialogue กันเอง ใช้พื้นที่ในมหาวิทยาลัย ก็ไม่ได้ง่าย แต่บอกว่าจำเป็นไหมจำเป็นสำคัญไหมสำคัญ เพราะถ้าเรามีสัก demonstration site สักหนึ่งอันนะคะคอนเซ็ปต์พวกนี้ก็สามารถเผยแพร่ออกไป แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องของ demonstration site เราก็จะใช้คอนเซ็ปต์ของ nature based solution ร่วมกับทาง Premium T World เพราะฉะนั้น win ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นอกจากได้เรื่องของ NBS แล้ว มันมี T World Premium ที่บอกว่าเป็นคาร์บอนเครดิตนะคะ เอาไปสามารถ trading ได้ในบริบทตรงนั้น สุดท้ายอันนี้เป็นการวิเคราะห์ออกมาในบริบทของนักวิจัย บอกว่าเราขาดอะไรอีกบ้าง ในภาพของวิจัย Field Based Research หญ้าทะเลยังต้องทำอะไรกันอีกบ้าง Modeling Research ต้องทำอะไรกันอีกบ้าง Policy ต้องทำอะไรกันอีกบ้างนะคะ อันนี้ฉายภาพเร็วๆ ในบริบทของ Seagrass เช่นเดียวกัน Mangrove Field Based Research ขาดอะไร Modeling มีอะไรอีกบ้างนะคะ Finance แล้วก็ Government Research มีอะไรบ้าง จะขออนุญาตจบตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
คิดว่าจะฉายภาพเร็วๆนะคะ แล้วก็ส่งต่อกันดีกว่า
ขอบคุณอาจารย์อัญชนาครับก็ เราก็เห็นในมุมของ